มึงเจอกูแน่
เราสองคนแม่ลูกมีบุญญาธิการสูงส่งนะเพคะ เพราะไม่ว่าใครจะครองเมือง เราสองคนก็ได้ฐานันดรที่สูงส่งคนธรรมดาเสมอ
ผู้หญิงเรางามอย่างเดียวไม่ได้นะลูก ต้องมีสมองด้วย
เพคะ เสด็จแม่
แล้วก็ต้องเลวด้วย
เจ้าแสนดา
มึงทำลูกกูเหรออีแสนดา
พรินเซสยองตมาน
ทางนี้แสนดา แสนดา
นี่เพื่อความแค้น ของชาวพิญญาวดี มึงร้องสิ มึงร้อง แล้วให้พวกฝรั่งมาช่วยมึงสิสารเลว มึงร้องสิ
อย่า อย่าทำน้องเลยเพคะ น้องสาบาน ว่าน้องจะสวามิภักดิ์ ต่อเสด็จพี่ ตลอดชีวิต
มึงเก็บปากไว้กินตีนกูเถอะ ยองทำมัน คนทรยศชาติบ้านเมืองอย่างมึง ไม่สมควรจะมีชีวิตอยู่ คนอย่างมึง สมควรที่จะตายอีสารเลว และนี่ นี่คือความแค้น จากกู
อย่าเลยไหมคะ เจ้าสันดา ไว้ ไว้ชีวิตความฉันนะไหมคะ
ความแค้น คงไม่ยอม
ผิดตรงไหน ที่ฉันได้ทำเลวระยำชั่วช้าเพียงใด ทำไม ต้องถูกลงโทษทัน เหยียบซัก